คุณผู้ชมครับ ผมว่าทุกคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เราเจอปัญหาเดียวกันฮะ คือในขณะที่คุณกำลังเล่นเกมอย่างเมามัน หรือกำลังดู YouTube ปรากฏว่าสายเรียกเข้าจู่โจมเข้ามา <laughs> โอ้โห หรือไม่ก็ noti จาก ไลน์ ใช่ไหมครับ ที่เด้งเตือนตลอดจริงๆ ตั้งปิด noti แหละได้ แต่สายเรียกเข้าเนี่ยบอกเลยว่าเคลียร์ยากเหมือนกัน ล่าสุดตอนนี้นะครับสำหรับทุกคนที่เป็นสาวก iPhone แล้วก็อัปเกรดให้ตัวเองกลายเป็น iOS สิบห้า เรียบร้อย นี่คุณจะเจอฟีเจอร์ใหม่ที่มีชื่อว่า Focus ครับ นี่ Focus นะครับจะช่วยให้คุณไม่ถูกขัดจังหวะความสุขของคุณอีกต่อไปเลย แถมยังมีไอคอนที่หน้าตาน่ารักแบบนี้บน status นะครับ จะมีขั้นตอนการตั้งค่ายังไงยากแค่ไหน วันนี้ออมสุชยาจะทำให้ง่ายเข้าไว้กับแบไต๋ทิปพิเศษนี้ครับ
อยากปรับแต่ง Status Bar นะคะ หรือว่าแถบด้านบนของ iPhone ให้มีสัญลักษณ์น่ารักน่ารักบ่งบอกความเป็นตัวเราทำยังไง เดี๋ยวออมบอกทริคให้ฟังค่ะ ใน iOS 15 นะคะ Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่อย่าง Focus ให้ผู้ใช้สามารถตั้งค่าโหมดห้ามรบกวนได้มากกว่าเดิม โดยที่ผู้ใช้นะคะก็จะสามารถโฟกัสสิ่งที่ทำอยู่ได้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเราเลือกโหมดโฟกัสทำงานอยู่นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้แอปพลิเคชันไหน ส่งการแจ้งเตือนให้เราดูได้บ้าง แล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าจะให้ใครนะคะ โทรหาเราตอนที่เราเนี่ยทำงานอยู่ได้ ซึ่งตรงนี้เองนะคะก็จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถโฟกัสสิ่งที่ทำอยู่ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ฟังดูเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับการตั้งค่าไอคอนบน Status Bar ของเราล่ะ มันเกี่ยวกันตรงนี้ค่ะ คือเวลาที่เราเปิดใช้โหมดโฟกัส มันจะมีไอคอนนะคะ ขึ้นมาตรงแถบ Status ของตัวเครื่อง ซึ่งไอคอนตัวนี้แหละค่ะ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการค่ะ สรุปเลยนะคะ แบไต๋ทิปนี้คือการสร้างโฟกัสใหม่ ให้ผู้ใช้สามารถเลือกไอคอนไปแสดงบน Status Bar ได้ คือจริงๆ Apple เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบโฟกัสมาเพื่อเรื่องแฟชั่นอะไรขนาดนี้นะคะ แต่ในเมื่อมันทำได้ก็อย่าได้แคร์ค่ะ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะว่า iPhone ของคุณจะต้องอัพเป็น iOS 15 แล้วเท่านั้น ไม่เช่นนั้นนะคะ จะไม่มีโหมดโฟกัสให้เลือกค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้ไปที่การตั้งค่าเลือกโฟกัสนะคะ แล้วก็กดปุ่มบวกเพื่อสร้างโหมดโฟกัสใหม่ขึ้นมาค่ะ เลือกกำหนดเองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ตั้งชื่อเลือกสีที่เราต้องการ แล้วก็ไอคอนที่เราต้องการได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะมีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ แบบ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปเพื่อดำเนินการต่อค่ะสำหรับผู้คนที่อนุญาตให้เพิ่มทุกคนที่สำคัญในรายชื่อเข้ามาอยู่ในรายชื่อผู้คนที่อนุญาต และเลือกอนุญาตสายโทรจากทุกคน เพื่อไม่ให้เวลาเปิดใช้ไอคอนนี้แล้วไม่ได้รับสายจากใครเลย ส่วนการอนุญาตแอปให้เพิ่มแอปที่เราอยากรับการแจ้งเตือนเข้ามา ถ้าต้องการรับจากทุกแอปเหมือนเดิมค่ะ ก็เพิ่มวนไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ พอเราเปิดใช้โหมดโฟกัสที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว ก็จะมีไอคอนน่ารักน่ารักที่เราสร้างขึ้นแสดงบน Status Bar ของตัวเครื่องเราแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้า iPhone ของคุณนะคะ มีแอปที่เรียกใช้ตำแหน่งตลอดเวลา แบบนี้เราจะไม่เห็นไอคอนที่เราสร้างขึ้น แต่จะเห็นเป็นลูกศรแสดงตำแหน่งแทนนะคะ เพราะนี่คือความลำบากของหน้าจอบากที่ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการแสดงไอคอนให้ครบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะด้วยฟีเจอร์ Focus เราสามารถเปิดใช้งานแบบอัตโนมัติได้ตามช่วงเวลา ตามสถานที่ แล้วก็ตามแอปที่เราเปิดใช้งาน โดยไอคอนนะคะก็จะเปลี่ยนให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดปิดอีกด้วย ซึ่งการกำหนดนะคะก็ง่ายมากๆ เพียงแค่กด add schedule or automation นั่นเองค่ะ แต่แต่แต่ออมเนี่ยขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับการสร้างโฟกัส ขอให้ตั้งใจสร้างดีๆ เพราะว่าถ้าเลือกผิดเนี่ยโทรศัพท์มันจะไม่แจ้งเตือนเลยนะคะ อย่างเช่น ไลน์ ที่ปกติมันจะเด้งเด้งเด้งอันนี้เราเนี่ยก็จะต้องกดเข้าไปดูในแอปเอง หรือว่าถ้ามีใครโทรหาเราในสายแรกนะคะ โทรศัพท์ก็จะไม่ดังต้องโทรสายที่ สอง ถึงจะขึ้นให้เราเห็นนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด See First กด Subscribe ให้กับช่องแบไต๋และสามารถดูคอนเทนต์อื่นๆของเราได้นะคะ